อ่า นี่นะครับผมเรียบร้อยแล้วไม่ต้องเจาะเลยนะ เพราะว่ามีแม่เหล็กนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาต่อสายไฟกันนะครับผม อันนี้ก็เป็นตัวต่อสายไฟของเขานะครับ มันจะมีรูอยู่นะครับ แล้วก็จะมีที่กดนะ วิธีการก็ไม่ยากนะครับผม เราก็เสียบเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็ต่อตรงเข้ากับไฟบ้านได้เลย อ่ะ ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองเปิดไฟให้ดูนะครับ โอ้โห นี่ไฟ แอล อี ดี ขนาด สี่สิบแปด วัตต์นะครับ เดี๋ยวลองปิดเปิดใหม่นะครับ มันจะเปลี่ยนสีอัตโนมัตินะครับ ปิดนะครับ เปิด นี่ จะเป็นแสงแบบนุ่มนวลนะครับ ปิดอีกทีนึง เปิดใหม่ก็จะเปลี่ยนสีนะครับผม สร้างบรรยากาศในการอยู่ในห้องนอนได้ดีมากๆเลยนะครับผม สามารถเปลี่ยนแสงได้ สาม สีนะครับ อ่าโอเค เดี๋ยวผมปิดฝาโคมก่อนนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มาเปิดไฟดูกันนะครับ อันนี้เป็นแสงที่หนึ่งนะครับ แสงที่สอง นี่นะครับ warm light นะครับ สร้างบรรยากาศในห้องดีมากๆนะครับ แสงที่สาม cool light นี่ โอ้โห แสงที่สามก็